จินตนาการของมนุษย์เรานั้นยากจะหยั่งถึง และเพราะว่าจินตนาการที่ไม่สามารถหาที่สิ้นสุดได้นี่เอง ทำให้ในโลกของภาพยนตร์ มนุษย์เราก็ได้สร้างสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดขึ้นมาอย่างมากมาย จนทำให้หลายๆคนให้คำนิยามพวกมันว่า สัตว์ประหลาด และในวันนี้เราจะขอพาทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวของ 5 หนังสัตว์ประหลาดระทึกขวัญที่จะทำให้หลายๆคนต้องขนลุก ซึ่งจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 1 Alien นี่คืออีกหนึ่งหนังสัตว์ประหลาดที่สร้างความระทึกมากเป็นอันดับต้นๆของโลกภาพยนตร์ ด้วยลักษณะเฉพาะที่เด่นชัด ไม่ว่าจะเป็นร่างกายดำสนิทกับปากเล็กๆที่ยื่นออกมาจากปากได้อีกที นอกจากนั้นมันยังมีหางที่แหลมคม และเลือดที่เป็นกรดแถมในภาคแรกที่มันปรากฏตัวออกมานั้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนตัวอ่อน หรือตอนโตเต็มวัย มันก็โผล่ออกมาและอย่างระทึกตลอดเวลาเลยจริงๆ อันดับที่ 2 The Thing ถ้าหากเจ้า Alien เมื่อสักครู่นี้คือสัตว์ประหลาดที่มีหน้าตาชวนสยองแล้วก็สัตว์ประหลาดใน The Thing ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัตว์ประหลาดที่ทำให้คนต้องหวาดกลัว ด้วยความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างของมันเป็นสิ่งต่างๆจนทำให้บรรดาเหล่าคนที่ต้องเจอกับมัน ไม่อาจจะไว้ใจใครได้อีก
Fuck you too!
อันดับที่ 3 Gremlins ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ตุ๊กตาเฟอร์บี้หรือตุ๊กตายัดนุ่นแต่อย่างใด แต่มันคือเจ้า Gremlins สัตว์ประหลาดแสนน่ารัก ที่ถูกคุณพ่อซื้อมาเป็นของขวัญให้กับลูกสาว แต่สิ่งที่น่ากลัวของเจ้า Gremlins นั้นมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณไปฝ่าฝืนกฎข้อห้าม 3 ข้อของมันนั่นเอง คือ 1. ห้ามโดนน้ำ 2. ห้ามโดนแสง 3. และห้ามให้มันกินอาหารหลังเที่ยงคืน ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่กฎทั้ง 3 นี้ถูกฝ่าฝืน ความสยองในรูปแบบปีศาจต่างๆ มากมายจะโผล่ออกมา อันดับที่ 4 A Quiet Place นี่คืออีกหนึ่งสัตว์ประหลาดที่ทำให้คุณต้องอึดอัดสุดๆ เพราะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่หูดีเอามากๆ จนทำให้มนุษย์ที่เหลือรอดไม่อาจใช้เสียงในการสื่อสารได้อีกต่อไป และเพราะการต้องอยู่เงียบๆตลอดเวลา มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดทุกครั้ง แถมเวลาพวกมันโผล่มาก็ทำให้เราตกใจไม่ใช่เล่น อันดับที่ 5 The Mist เรื่องนี้แม้ว่าจะไม่มีสัตว์ประหลาดโผล่มาให้กันให้ว่อนเหมือนเรื่องอื่นๆ แต่ทว่าการปรากฏตัวของพวกมันแต่ละครั้งก็ทำให้เรารู้สึกลุ้นระทึกทุกๆ ครั้ง แถมบรรยากาศของเมืองที่เต็มไปด้วยหมอก รวมถึงการตีกันของคนด้วยกันเอง ก็เป็นอะไรที่กดดันเอามากๆ แถมตอนจบของเรื่องนี้ก็บอกเลยว่า เรียกว่าสัตว์ประหลาดแต่ละตัวนั้นมีความสามารถที่สร้างความระทึกให้กับเราได้คนละแบบกันเลยทีเดียว แต่เราเชื่อว่าหลายๆคนเองก็ยังมีสัตว์ประหลาดในดวงใจที่ทำให้หลอนกันอยู่เพียบ ซึ่งใครมีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่รู้สึกว่าทำให้กลัวได้มากกว่านี้ มาร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย ส่วนสำหรับครั้งนี้เราต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ